ถ่ายชาวบ้านก่อนถ่ายชาวบ้านก่อน
แบงค์ตัดหญ้าไปบ้าง
นะครับ
ชาวบ้านมามุงดูครับ ดูคนบ้าตัดหญ้าอยู่
ครับผม
เดินวนกลับมาแล้ว
คุณแบงค์ครับ ได้ข่าวมีคนกล่าวหาคนว่าเป็นคนคนบ้าจริงไหมครับเนี่ย
ฮะ
คุณเป็นคนบ้าใช่ไหมครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าคุณเขาบอกให้คุณตัดต้นสูงๆเลยนะครับ
มันตะไคร้
ตัด
ตะไคร้เขาปลูกว่าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นนักไอ้นี่สำรวจวิทยาของตะไคร้
มัน มันใช่เหรอวะ มันเหมือนหญ้าเลยอะ
ตะไคร้เหรอวะ
ใช่ป่ะ
หญ้า
หญ้าธรรมดาน้อง
หญ้าขน
หญ้าขน
เนี่ย ขนมันเป็นขนเลยเลย
เฮ้ยตะไคร้โอ้โหแบงค์ไม่เข้าขากูก่อนเลยแล้วค่อยมาหันมาพูดกูเฮ้ยแบงค์เขาไม่กินใบเขาไม่กินใบ
อ่า
เขากินตะโคนถ้าเกิดเป็นตะไคร้กินโคนตัดเรือหัว
ตัด ตัด